โอ้โห ผมว่าผมนะ น่าจะยังอ้าปากค้างอยู่กับฉากจบตอนล่าสุดของ Dear X อยู่เลยครับ จากที่แพ็กอาจินคือคนที่คุมเกมทุกอย่างมาตลอดทั้งเรื่อง อยู่ๆ ก็กลายเป็นเหมือนหนูติดจั่นในคฤหาสน์ของสามีไซโคพาธแล้วเออตอนจบที่เห็นเลือดสาดกระจายข้างสระน้ำนั่น คือมันสุดจริง ๆ
มันเป็นฉากที่ทำให้คนดูช็อกตาตั้งกันหมดเลยค่ะ เพราะมันเปลี่ยนโทนของเรื่องไปเลย จากสงครามจิตวิทยาที่แบบชิงไหวชิงพริบกัน กลายเป็นการปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าแบบดิบเถื่อนมาก
ใช่เลย วันนี้เราเลยจะมาขยี้กันให้ละเอียดเลยครับว่า ในตอนที่ เก้า และ สิบ ที่เพิ่งผ่านไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราไปรวบรวมข้อมูลมาให้หมดแล้วครับ ทั้งบทวิจารณ์จากหลายสำนัก บทสัมภาษณ์ของนักแสดง แล้วที่เด็ดสุดคือทฤษฎีต่างๆ ของแฟนๆที่คุยกันไฟลุก เพื่อจะมาลองเดาทางกันดูว่า อีกแค่ สอง ตอนสุดท้ายเนี่ย บทสรุปของเรื่องนี้จะไปจบที่ตรงไหน
ซึ่งนี่คือประเด็นที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ เพราะตอนนี้ซีรีส์ได้เดินเรื่องฉีกออกจากเว็บตูนต้นฉบับไปไกลมากแล้ว จุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญในเว็บตูนถูกตัดออกไปหมดเลยทำให้ตอนนี้แม้แต่แฟนพันธุ์แท้ของเว็บตูนก็เดาทางไม่ถูกแล้วเหมือนกัน มันคือการเดินทางเข้าสู่ดินแดนที่เราไม่รู้จักโดยสิ้นเชิง ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์กันนี้แหละค่ะว่า ทิศทางใหม่ที่ผู้สร้างเลือกเดิน มันจะพาเราไปสู่บทสรุปแบบไหนกันแน่
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มย้อนกันที่จุดเริ่มต้นของหายนะระลอกใหม่นี้กันก่อนเลย คือผลพวงจากการตายของโฮอินกัง พออินกังเสียชีวิตปุ๊บ แป๊กอาจินก็โดนสังคมถล่มเละเลย แล้วฉากที่เธอไปเผชิญหน้ากับมีรี ซี อี โอ ของ Long Star Entertainment นี่คือเดือดมาก
เดือดจริง ๆ ค่ะ
อาจินไม่แสดงความเสียใจเลยสักนิด แถมยังโยนความผิดให้อินกังหน้าตาเฉย และประโยคที่เธอพูดใส่หน้ามีรีนี่คือสุดๆเลยนะ หนึ่งปีที่ฉันคบกับเขามีความหมายมากกว่า สิบ ปีที่เขาทำงานกับคุณ มันเย็นชาจนน่ากลัว
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เย็นชาธรรมดา แต่นี่คือลักษณะของ sociopath ที่ชัดเจนมาก ๆ ตามที่บทวิจารณ์หลายสำนักวิเคราะห์ตรงกันเลย คือการขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างสิ้นเชิง และที่สำคัญคือความสามารถในการบิดเบือนความจริงเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง ในหัวของอาจิน เธอไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย แต่กลับมองว่าการตายของอินกังเป็นความผิดของเขาเอง เป็นปัญหาที่เธอต้องรีบกำจัดทิ้งเพื่อไปต่อ
เหมือนเป็นการประกาศเลยว่า เธอไม่สนโลก ไม่สนใครทั้งนั้น ซึ่งมันก็เลยนำไปสู่การปรากฏตัวของมุนโดยุก ที่เหมือนจะมองเห็นจุดนี้ในตัวเธอ จังหวะที่เธอตกต่ำที่สุด เขาก็เข้ามาเหมือนพระเอกขี่ม้าขาวเลย จัดการข่าวฉาวให้หมดจด ยื่นสัญญาในฝันให้ คือทุกอย่างมันดูดีเกินจริงไปหมด
มันคือข้อตกลงกับปีศาจชัดๆ เลยค่ะ เขาไม่ได้เข้ามาช่วยเพราะความหวังดี แต่เขามองเห็นคุณสมบัติบางอย่าง ในตัวอาจินที่เขาสนใจ ซึ่งเราก็มาเห็นเฉลยที่หลังว่า เขาคือคนที่สั่งให้คนตามสืบเรื่องอาจินกับแจโอมาตลอดอยู่แล้ว
ตรงนี้แหละครับที่แฟนๆ ใน Reddit ถกกันหนักมาก หลายคนมองว่ามันผิดวิสัยของอาจินไปหน่อย ปกติเธอเป็นคนฉลาด ระแวดระวัง ไม่ไว้ใจใครง่าย ๆ แต่ทำไมครั้งนี้ถึงกระโดดเข้าไปแต่งงานกับคนแปลกหน้าที่เพิ่งรู้จักได้รวดเร็วขนาดนั้น มันเหมือนคนละคนเลย
อืม ดิฉันว่านี่คือจุดอ่อนที่น่าสนใจของอาจินนะ คือความทะเยอทะยานที่มันมีมากเกินไป ความต้องการที่จะกลับไปอยู่บนจุดสูงสุดอีกครั้ง มันบดบังทุกอย่าง เธอเห็นโอกาสตรงหน้า แล้วก็คว้ามันไว้โดยไม่ทันคิดถึงราคาที่ต้องจ่าย มันเหมือนโดนความโลภบังตาจนขาดสติไปชั่วขณะ ซึ่งโดยุกที่เฝ้าจับตาดูเธอมาตลอด ก็มองเห็นช่องโหว่นี้ เลยยื่นเหยื่อล่อที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้
ในขณะที่อาจินกำลังทำข้อตกลงที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต คนที่เคยอยู่เคียงข้างเธอมาตลอดอย่างยุนจุนซอ โลกของเขาก็กำลังพังทลายลงมาเหมือนกันนะครับ คือชีวิตเขาเนี่ยวิกฤตคนละแบบเลย
หนักหนาสาหัสไม่แพ้กันเลยค่ะ เขาตัดสินใจบริจาคไตให้แม่เพื่อแลกกับการให้แม่เลิกยุ่งกับอาจินและคุณปู่ ซึ่งมันคือการเสียสละครั้งใหญ่ แต่หลังจากนั้นไม่นานคุณปู่ก็มาเสียชีวิตอีก แล้วในงานศพก็มาโดนแม่ตัวเองทิ้งระเบิดลูกใหญ่ใส่ตอนเมาว่า เขาไม่ใช่หลานแท้
โห คือมันพังซ้ำพังซ้อนมาก แล้วผลกระทบต่อจุนซอมันรุนแรงสุดๆเลย
ๆ แน่นอนค่ะ เพราะแรงขับเคลื่อนหลักในชีวิตของจุนซอมาตลอดคือ ความรู้สึกผิด เขารู้สึกผิดแทนแม่ เขาเลยพยายามทำดีกับอาจินทุกอย่างเพื่อชดเชย แต่พอความจริงเปิดเผยว่าเขาไม่ได้มีสายเลือดเกี่ยวข้องกับตระกูลนี้เลย ทุกสิ่งที่เขาทำมันเหมือนกลายเป็นเรื่องไร้ความหมายไปในทันที รากฐานชีวิตที่เขายึดถือมาตลอดมันพังครืนลงมาหมดเลย
แล้วฉากที่เขาไปเผชิญหน้ากับอาจิน เพื่อถามความจริงนี่คือบีบหัวใจมาก แล้วคำตอบของอาจินก็คือ โหดร้ายสุดๆ เธอยอมรับแบบเย็นชาว่าเธอรู้ความจริงมาตลอด แต่เลือกที่จะเก็บมันไว้เป็นไพ่ตายสำหรับคุมเขา
มันยิ่งตอกย้ำเลยนะว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้มัน toxic ขนาดไหน คืออาจินใช้ความรู้สึกผิดของจุนซอเป็นเครื่องมือควบคุมเขามาโดยตลอดจริง ๆ พอเครื่องมือนี้ใช้ไม่ได้ผลแล้ว เธอก็โยนมันทิ้งแบบไม่ใยดีเลย
แต่ในความมืดมนของจุนซอ มันก็มีแสงสว่างเล็กๆ อยู่นะครับ ผมชอบฉากที่เขาไปบอกลาเลนาที่สนามบินมาก เขาบอกว่าจะเลิกเขียนหนังสือแล้ว แต่คำแนะนำของเลนากลับดีมากๆ บางทีตอนเนี้ยนายอาจจะมีโอกาสเป็นคนดีจริง ๆ ก็ได้นะ มันเหมือนเป็นการปลดล็อกอะไรบางอย่างให้เขา
ใช่ค่ะ เป็นมิตรภาพที่แปลกแต่จริงใจมาก ซึ่งหาได้ยากในเรื่องนี้ เลนาอาจจะเป็นตัวละครเดียวที่มองเห็นตัวตนของจุนซอจริง ๆ ไม่ใช่ในฐานะเครื่องมือของใคร มันเป็นฉากที่ให้ความหวังกับคนดูนะว่า จุนซออาจจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้ แต่สุดท้ายเขาก็ยังกลับไปวนเวียนในโลกของอาจินอยู่ดี
กลับมาที่อาจินกันบ้างครับ ชีวิตหลังแต่งงานกับโดยุกนี่มันคือนิยามของคำว่ากรงทองชัดๆเลย ได้อยู่ในคฤหาสน์สุดหรู ได้บทนางเอกในหนังฟอร์มยักษ์ แต่บรรยากาศในบ้านนี่มันน่าขนลุกตลอดเวลา
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่คือใส่มาได้น่ากลัวมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานชั้น สาม ที่ล็อกตายห้ามใครเข้าเด็ดขาด
ใช่ใช่อันนั้นน่ากลัว
หรือเรื่องเล่าของโดยุกเกี่ยวกับภรรยาเก่าที่จบลงในโรงพยาบาลจิตเวชซึ่งมันไม่ใช่การเล่าเฉยๆ แต่คือการขู่แบบเนียนๆ
แล้วฉากที่เธอหาผ้าอนามัยไม่เจอ แต่พออาบน้ำเสร็จออกมามันมีกล่องใหม่มาวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย โห มันบอกเป็นในเลยว่าเธอถูกจับตามองอยู่ทุกฝีก้าวทุกวินาทีจริง ๆ และยังมีเรื่องนาฬิกาในบ้านที่หยุดเดินอยู่ที่เวลา สิบโมงสิบตลอด ซึ่งเป็นเวลาที่ผูกกับปมในอดีตของเธออีก
ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ มันคือเกมจิตวิทยาที่โดยุกออกแบบมาอย่างดี เพื่อทำลายอาจินโดยเฉพาะ เขาคือไซโคพาธตัวจริง ที่ไม่ได้มีความสุขจากการครอบครอง แต่มีความสุขจากการควบคุมและทำลายจิตใจคนอื่นอย่างช้าๆ ซึ่งแฟนซีรีส์หลายคนตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจมากว่า เขาอาจจะจงใจเลือกผู้หญิงที่มีลักษณะเป็น sociopath อย่างอาจินมาเป็นของเล่นชิ้นใหม่ของเขาโดยเฉพาะเลย
โหมพอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนการจับนักล่าสองตัวมาอยู่ในกรงเดียวกันเลยนะครับ น่าสนใจมากว่าโดยุกจงใจเลือกคนแบบอาจินมาเป็นเป้าหมายตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
เป็นไปได้สูงมากค่ะ มันคือความท้าทายสำหรับเขา การควบคุมคนปกติมันอาจจะง่ายเกินไป แต่การควบคุมไซโคพาธที่คาดเดายากและไร้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี มันคือเกมที่ซับซ้อนและน่าตื่นเต้นกว่าสำหรับเขา การต่อสู้ครั้งนี้มันเลยเป็นการปะทะกันโดยตรงระหว่างไซโคพาธและ sociopath ซึ่งเป็นอะไรที่น่าดูมาก
ซึ่งอาจินก็เริ่มรู้ตัวแล้วนะ เธอไม่ใช่คนที่จะยอมโดนกระทำฝ่ายเดียว มีฉากที่เธอแอบเรียกแจโอเข้ามาในรถเพื่อจ้างให้ไปสืบเรื่องภรรยาเก่าของโดยุก แสดงว่าเธอเริ่มหาทางสู้กลับแล้ว แต่ก็นั่นแหละ เธอยังตามหลังโดยุกอยู่ก้าวหนึ่งเสมอ เพราะเธอไม่รู้เลยว่าในรถคันนั้นมันมีเครื่องดักฟังติดอยู่
ใช่ค่ะ เพอกำลังเดินเข้าไปในกับดักที่เขาวางไว้ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ฉากไคลแม็กซ์สุดช็อกของตอนที่ สิบ ฉากนองเลือดข้างสระน้ำนั่นเอง
มาถึงสักทีฉากนี้ คือซองฮีอดีตคู่อริสมัยมัธยมของอาจิน ปลอมตัวเป็นแม่บ้านเข้ามาในบ้าน แล้วพยายามจะเอามีดแทงอาจิน ตอนแรกเราก็คิดว่าอาจินจะแย่แล้ว แต่พอสู้กันไปมากลายเป็นซองฮีที่โดนกรีดหน้าจนเสียโฉม แล้วภาพที่อาจินนั่งหัวเราะอย่างบ้าคลั่งในขณะที่โดยุกยืนมองจากไกลๆด้วยรอยยิ้ม มันเป็นภาพที่ติดตามาก
ทฤษฎีของแฟน ๆ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อตรงกันว่า โดยุกจงใจปล่อยให้ซองฮีเข้ามาในบ้านค่ะ นี่คือการทดสอบของเขา
ทดสอบอะไรครับ ทดสอบความภักดีเหรอ หรือว่าทดสอบความโหดเหี้ยมของเธอ
ดิฉันว่าทั้งสองอย่างเลยค่ะ เขาอยากจะเห็นกับตาว่าปีศาจที่เขาเลือกมาอยู่ด้วยเนี่ย มันจะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ขนาดไหน เขาอยากเห็นสัญชาตญาณดิบของเธอ ซึ่งการที่อาจินตอบสนองด้วยความรุนแรงและหัวเราะอย่างสะใจ มันคือการยืนยันว่าเขาเลือกคนไม่ผิด เธอผ่านการทดสอบของเขาด้วยคะแนนเต็มเลย และภาพรอยยิ้มของโดยุก มันคือรอยยิ้มของคนที่พอใจกับของเล่นชิ้นใหม่ของตัวเอง
ลงไปยังเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์ระเบิดที่สำนักงานของ เจ โอ ด้วยสินะครับ หลายคนก็เชื่อว่าโดยุกนี่แหละคือคนสั่งการเพื่อกำจัดจุนโซกับ เจ โอ สองคนสุดท้ายที่ยังคอยช่วยอาจินอยู่ ให้พ้นทางไป
ถูกต้องค่ะ เขาต้องการตัดแขนตัดขาของอาจินให้หมด เพื่อให้เธอต้องพึ่งพาเขาแต่เพียงผู้เดียว เป็นการควบคุมโดยสมบูรณ์
โอเคครับ นั่นคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน สอง ตอนที่ผ่านมา ทีนี้มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย อีก สอง ตอนสุดท้ายจะเป็นยังไง เรามาเริ่มจากสิ่งที่เห็นในคลิปตัวอย่างตอนจบกันก่อนเลยดีกว่า
ในคลิปตัวอย่างนี่คือใส่มาหมดเลยนะ ทั้งฉากต่อสู้ ไฟไหม้ การเผชิญหน้า
ใช่ครับ ดูเหมือนว่าจุนโซจะรู้ความจริงทั้งหมดแล้วว่าโดยุกคือตัวการเบื้องหลัง เขารีบไปเตือนอาจินและพูดประโยคเด็ดเลย ใช้ฉันสิ ฉันจะช่วยเธอจัดการมันเอง แถมยังสารภาพรักกับเธออีก
อืม
ในขณะเดียวกัน โดยุกก็เผยธาตุแท้เต็มรูปแบบ แสดงความต้องการครอบงำอาจินแบบไม่บิดบังแล้ว แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือตัวอาจินเองนี่แหละครับ เธอดูเหมือนจะสลัดความกลัวทิ้งไปแล้ว เปลี่ยนเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดเต็มขั้น มีฉากที่เธอเดินเข้าไปทุบโต๊ะทำงานของโดยุกในห้องชั้นสามนั่น เหมือนเป็นการประกาศสงครามว่าฉันพร้อมจะสู้กลับแล้ว
นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของอาจินเลย จากผู้ล่าตอนนี้เธอกลายเป็นผู้ถูกล่าโดยสมบูรณ์แล้ว สัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่เธอใช้มาทั้งชีวิตกำลังถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง แล้วมันก็เป็นเรื่องน่าขันนะ ที่สุดท้ายแล้วคนที่เธอเคยผลักไสอย่างจุนซ้อกับแจโอ กลับกลายเป็นความหวังเดียวของเธอที่จะหนีออกจากกรงทองนี้ให้ได้
แล้วประเด็นที่แฟนๆเว็บตูนช็อกกันมากที่สุดตอนนี้ ก็คือการที่ซีรีส์ตัดสินใจตัดพล็อตเรื่องที่อาจินตั้งท้องลูกของจุนซ้อ เพื่อไปหลอกให้โดยุกแต่งงานด้วยออกไป ซึ่งในเว็บตูนนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันเหมือนการโยนแผนที่ทิ้ง แล้วบอกให้คนดูเดินหน้าต่อไปเองเลย เพราะมันทำให้ตอนจบของเว็บตูนใช้ไม่ได้อีกต่อไป ทีมผู้สร้างเลือกที่จะสร้างปมใหม่ขึ้นมาแทน เช่นความลับในห้องชั้น สาม นั่น มันเลยทำให้เกิดทฤษฎีใหม่ๆผุดขึ้นมาเต็มไปหมด
หนึ่งในทฤษฎีที่น่ากังวลที่สุดที่ผมเห็นแฟนๆคุยกันคือ ความเป็นไปได้ที่แจโอจะต้องตายนะสิครับ
น่ากังวลมากค่ะ เพราะบทบาทของแจโอในเว็บตูน คือคนที่พาอาจินหลีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นเหมือนทางรอดของเธอ แต่ในเวอร์ชันซีรีส์ที่เรื่องราวดำเนินไปในทิศทางที่มืดมนและรุนแรงกว่านี้ บทสรุปแบบนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้ว การตายของเขาอาจจะเป็นการเสียสละครั้งสุดท้ายเพื่อเปิดทางให้อาจินรอด ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็คงจะสะเทือนใจน่าดู
โห ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย และยังมีบทสัมภาษณ์ของนักแสดงคิมยูจอง ที่รับบทอาจินด้วยนะครับ เธอบอกว่าบทบาทนี้จะทำให้ผู้ชมต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามกับศีลธรรมของตัวเอง และเธอก็จะไม่บอกว่าอาจินควรจะล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จ แต่จะปล่อยให้ผู้ชมตัดสินใจด้วยตัวเอง ฟังดูเหมือนการบอกใบ้ถึงตอนจบที่กำกวมมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ มันน่าจะไม่ใช่ตอนจบที่ฟันธงชัดเจนว่า ใครดี ใครชั่ว ใครแพ้ ใครชนะ แต่อาจจะทิ้งให้คนดูไปตีความต่อเอง ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องนี้น่าจดจำยิ่งขึ้นไปอีกก็ได้
งั้นเรามาสรุปคำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจผู้ชมทุกคน ก่อนจะถึงตอนจบกันดีกว่าครับ ข้อแรกเลย อาจินจะเอาชนะโดยุกได้ยังไง ในเมื่อดูเหมือนว่าเขาจะมีอำนาจและควบคุมทุกอย่างไว้ในมือหมดแล้ว ข้อ สอง อะไรซ่อนอยู่ในห้องชั้น สาม นั่นกันแน่ มันจะเป็นจุดอ่อนของโดยุก หรือจะเป็นกับดักสุดท้ายสำหรับอาจิน
และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ชะตากรรมของจุนโซกับเจโอ พวกเขาจะรอดชีวิตจากการต่อสู้ครั้งนี้หรือไม่ และคำถามสุดท้าย แพ็กอาจินจะได้รับผลกรรมที่เธอทำไว้ หรือจะสามารถหาทางรอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อีกครั้ง
แม้ว่าตอนจบจะแตกต่างจากเว็บตูน แต่ดิฉันว่าแก่นของเรื่องบางอย่างอาจจะยังคงอยู่นะคะ ในเว็บตูนแม้เรื่องราวจะจบลงไปแล้ว แต่ตัวละครอย่างจุนโซก็ไม่เคยเป็นอิสระจากอิทธิพลของอาจินได้อย่างแท้จริงเลย
เป็นไปได้ว่าสุดท้ายแล้วอาจินอาจจะรอด แต่ก็ได้ทิ้งบาดแผลที่ไม่มีวันรักษาหายไว้กับคนที่รักเธอไปตลอดกาล นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดค่ะ การทำลายทางกายภาพมันยังรักษาได้ แต่การทำลายจิตใจและจิตวิญญาณของคนอื่น มันอาจจะอยู่ไปตลอดชีวิต
อืม ไม่ว่าบทสรุปของแพ็กอาจินจะออกมาในรูปแบบไหน แต่บางทีคำถามที่น่าสนใจกว่าอาจจะอยู่ที่ชีวิตของจุนซกกับแจโอหลังจากนี้ก็ได้นะครับ คนที่ยอมแปดเปื้อน ยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ พวกเขาจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมได้จริงๆหรอ
หรือเงาของปีศาจที่ชื่อแพ็กอาจิน จะตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอดกาล นี่อาจเป็นโศกนาฏกรรมที่แท้จริงของเรื่องราวนี้ก็ได้ค่ะ